ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปกินแนวแซ่บๆกันแน่ในช่วงอีสานพาแซบค่ะ เพิ่นบอกว่าจะพาคุณผู้ชมไปปลุกความจี๊ดจ๊าดกันแน่ค่ะ ในช่วงเช้ากับส้มตำปองเต เป็นเมนูสุดแซ่บที่รับรองว่าผู้ใดได้กินแล้วจะแซ่บฮอดซวงแน่นอนค่ะ รสชาติสิแซ่บจะจัดจ้านขนาดใดติดตามได้ในอีสานพาแซบมื้อนี้ค่ะ
อีสานพาแซบ แซบอีหลีเด้อ สวัสดีค่ะ อีสานพาแซบมื้อนี้พาคุณผู้ชมมาฮ้านส้มตำปองเต จังหวัดนครพนม ถือเป็นฮ้านอาหารอีสานที่มีชื่อเสียงหลาย เป็นที่ฮู้จักอย่างกว้างขวาง โดยการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการนำเสนอส้มตำติดแอร์แห่งแรกๆของจังหวัด ให้ผู้ที่มาค่ะได้สัมผัสกับรสชาติอาหารอีสานที่เข้มข้นจัดจ้าน และยังคงกลิ่นอายความเป็นพื้นบ้านอย่างครบถ้วน แต่สามารถนั่งกินได้อย่างสะดวกสบายในห้องแอร์นั่นเอง ฮ้านนี้ค่ะดำเนินกิจการโดยคุณสุดพงษ์นะคะ และคุณบุญแพงค่ะ ผู้เป็นเจ้าของฮ้าน และยังเป็นหัวใจสำคัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ มาปรุงเป็นเมนูต่างๆ บ่ว่าสิเป็นส้มตำไทย ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำป่า ส้มตำทะเล ตลอดจนปลาเผา ไก่ย่าง ลาบ น้ำตก แกงอ่อม รวมถึงเมนูของทอดแบบหลากหลาย ที่รังสรรค์ออกมาได้อย่างกลมกล่อมถึงรสถึงเครื่อง และก็โดดเด่นในทุกๆจาน อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของฮ้านนี้ค่ะ คือหมูยอเฮ็ดเอง ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางฮ้าน ที่ให้ได้รสสัมผัสแตกต่างจากหม่องอื่น และก็กลายเป็นเมนูที่ลูกค้านี่นิยมสั่งมากินคู่กับส้มตำโดยตลอดเลย โดยชื่อปองเตค่ะยังมีเรื่องราวอบอุ่นซ่อนอยู่ โดยมีที่มาจากชื่อของลูกชายปองปอง และก็ลูกสาวปาเตนะคะ ซึ่งคำว่าปาเตนี่นอกจากเป็นชื่อเล่นแล้ว ก็ยังสื่อถึงตับบดในภาษาฝรั่งเศสอีกนำ จึงสะท้อนถึงความตั้งใจและความรักที่เจ้าของฮ้านมีต่อครอบครัวและธุรกิจนี้ คันไผอยากไปนะคะ ฮ้านตั้งอยู่ที่ถนนทัศนปทุมค่ะ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม บ่ไกลจากริมฝั่งโขงเพียง 500 เมตรเท่านั้น เดินทางสะดวกสบาย โดดเด่นไปด้วยบรรยากาศที่เรียบง่ายและเป็นกันเอง เปิดให้บริการทุกมื้อตั้งแต่ 2 โมงเช้าจนฮอด 4 โมงแลง และก็หยุดทุกวันที่ 1 และก็ 16 ของเดือน สำหรับผู้ที่ต้องการสอบถามหรือสำรองที่นั่งสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขด้านล่างนี้เลยนะคะ และนี่คือทั้งเบิดของอีสานพาแซบนะคะ เทื่อหน้าสิพาคุณผู้ชมไปกินอีหยังฝากติดตามกันแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ